สวัสดีครับ พี่น้อง เออ วันนี้สิพามาชมหลังที่ว่าการอำเภอราษีไศลของเรานะครับ มวลน้ำก็คือว่า มาหลายเด้อครับมวลน้ำ โอ้นี่น้ำมาแบบมหาศาลนะครับไหลแห้งขนาดนะครับ เห็นบ่ น้ำปีนี้ เออหลายแห้งขนาดเพราะว่ามวลน้ำมาจากทางอื่นก็หลายเนาะครับ เออเพิ่นก็ได้ระบายน้ำมานะครับ ยังอีกจังหวัดหนึ่งที่ว่าบ่ทันได้ระบายน้ำมาก็คือจังหวัดโคราชเนาะครับคันน้ำมา อีกก็ สิหลายกว่านี้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยน้ำก็ไหลเป็นตาย้านโพดพี่น้องเอ้ย นะครับ อันนี้สิเป็น หลังที่ว่าการอำเภอ ราษีไศลของเราเนาะครับแม่น้ำมูลก็ขึ้นหลายเนาะครับ มวลน้ำก็หลายเป็นพี่น้องเอ้ย ทางด้านทิศตะวันออก
มีเมียนยังวัดน่ะ
วัดอยู่ในบ้านมีเมรุแหละครับ
อ๋อประเทศเมียนเหรอ
แม่นแต่ก่อนนั่นสิเผา
เออเผาผมก้อนน่ะมา
เผาอั่นเตาเตาเหล็กนั่นนะ
เออเอาเด็กน่ะ
ครับเป็นเมรุลอยซุมื้อเป็นเมรุมาตรฐานแล้ว
เนี่ย
ครับ น้ำหลายเนาะใหญ่เนาะปีนี้
วัดวัดไอ้หลวงปู่ลายน่ะ
โอ้วัดหลวงปู่ไร่เราเป็นเป็นที่พักสงฆ์ครับ
เออที่ประสงค์
แม่น
แต่ว่าอันผู้ใหญ่เราบอกให้อันเจ้าหาเงินมาสร้างเมรุให้เนี่ยว่า
โอ้ครับ แต่ว่าซุมื้อได้ไปอั่นเผาอยู่วัดวัดบ้านเบิดแล้วเป็นเป็นศูนย์รวมเลย
เอาไปบ้านวัดบ้านเลยเนาะ
ครับ บ่สถานการณ์น้ำโอ้เนี่ยน้ำไหลเป็นตาย้านพี่น้องแม่นบ่ ปีนี้เพิ่นปล่อยน้ำมาหลายเนาะอือบ่ว่าแต่อั่นทาง ร้อยเอ็ดทางยโส ยังโคราชอีกเดี๋ยวก็พายุเข้ามาอีกเมื่อวานนั้นพายุบัวลอยเข้ามา
เอออายุ แม่
อือ
อายุเขามาอีก
แม่น
อายุจักปีแล้วนะทุกมื้อ
ผมยี่สิบสามปีครับยี่สิบสามปีนี้
โอ้
ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งด้านทิศตะวันตกเนาะครับเห็นบ่พี่น้องโอ้ยนี่มวลน้ำไหลอย่างแรงเลยเนาะครับ เอออยู่ฝั่ง หน้าสะพาน เออแม่น้ำมูลเนาะครับ แม่น้ำมูลอันนี้จะเป็นสะพานขาวอ่าข้ามไปอำเภอราษีไศลเนาะครับเป็นทางเข้า เออของอำเภอราษีไศลนะครับเป็นบ่พี่น้องโอ้น้ำเออไหลอย่างแห้งเลยเนาะครับ เออ ผมสิย่างย่างส้มไปเบิ่งทาง ทางด้านของสะพานเนาะครับ ตอนนี้ก็รถลาเพิ่นก็สัญจรมาเรื่อยๆเนาะครับผมก็สิ เออย่างเบี่ยงข้างทางจักหน่อยเนาะครับก็ต้องระมัดระวังอ่าในการถ่ายคลิปก็คือว่ารถลาก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ เอาสิพามาเปิดโอ้พี่น้องเอ้ย เออ เบิ่ง ปีนี้น้ำก็ขึ้นหลายนะครับ เห็นบอกโอ้ยน้ำไหลเป็นตะยานโพดพี่น้องเอ้ย เอออยู่ฝั่งด้านทิศตะวันตก ของสะพานนะครับ เห็นบอก ปาดติโทหลังโรงพยาบาลเนาะครับ เออน้ำก็ขึ้นหลายขนาดเนาะครับ มวลน้ำมหาศาล มาหลายขนาดนะครับ ครับ เออปากทางสะพานขาว เขาอำเภอราศีสไลด์เนาะครับทางด้าน ตะวันออกก็เริ่มขึ้นมาแล้วเด้อครับน้ำเห็นบ่พี่น้องเริ่มขึ้นมาหลายแล้วเนาะครับ โอ้นี่น้ำก็ขึ้นเร็วขนาดเนาะครับเมื่อวานนั้นผมขี่ผ่านน้ำบ่ทันได้ขึ้นมาฮอด นี่เลยนะครับ เพราะว่าน้ำก็สิอยู่ทางใต้เนาะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็คือว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ได้ฮอด เสาไฟฟ้าแล้วเนาะครับ เสาไฟฟ้า แรงสูงข้างทางเนาะครับน้ำก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้ยน้ำก็ขึ้นเร็วขนาดเนาะครับเมื่อคืนก็ พายุ บัวลอยเข้ามาเนาะครับแต่บ่ฮู้ว่า ในมือข้างหน้าเออพายุอีหยังสิเข้ามาอีกเนาะครับเพราะว่ามวลน้ำก็มาจากเออทางอื่นหลายเนาะครับเขื่อนชลประทานเพิ่นก็ได้ระบายมาเออหลายนะครับ ในตอนนี้มวลน้ำก็ได้ขึ้นเรื่อยๆเนาะครับ น้ำปีนี้คาดการณ์ว่าสิหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะครับ เพราะว่าพายุเมื่อวานก็พายุบัวลอยก็เออได้เข้ามาเนาะครับยังอีก พายุหนึ่งเด้อครับแล้วก็มวลน้ำที่ว่ามาจากทางโคราชก็บ่ทันได้มาฮอดเนาะครับ นี่น้ำก็ไหลเชี่ยวขนาดเนาะครับ เบิ่งพี่น้องหลังที่ว่าการอำเภอราศีสไลยน้ำก็ไหลเชี่ยวขนาดเนาะครับ อยู่ข้างสะพานนะครับ ทางนั้นก็สิเป็น ร้านบั้งไฟนะครับ เห็นบ่พี่น้องโอ้ยมวลน้ำก็ไหลมหาศาลเนาะครับตอนนี้ก็เริ่ม ท่วมข้าวของเอ่อพี่น้องเนาะครับ ครับผม ได้มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับผมแหน่เด้อครับเออ ผมก็เป็นครีเอเตอร์คนใหม่เนาะครับผมก็อยากเออสร้างรายได้ในการเฮ็ดคลิปเนาะครับก็ขอเอ่อจบคลิปเพียงเท่านี้ล่ะครับขอขอบพระคุณครับ